สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับเป็น คลิปวิดีโอที่จะสอนให้นักเรียนได้ ทำ รายงานนะครับส่งครูผ่าน Google Drive นะครับแล้วก็นำไฟล์เหล่านั้นนะครับ ไป ใช้กับ Google Classroom นะครับ ก่อนอื่นนะครับวิธีการแรกนะ ก่อนอื่นนะ สมมุติว่าครูให้รายงานนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการ ไปสรุป บทความนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ present simple นะฮะลองดูนะฮะ สมมุติว่านักเรียนเนี่ย นะครับครูให้รายงานนักเรียนไปนะครับให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้า แล้วก็ ให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าเรื่องของ present simple นะฮะ อ่านะครับ เราก็ enter ลงไป อ่าคือ เข้าไปนะฮะ พอนักเรียนศึกษานะครับสมมุติว่านักเรียนศึกษามา นักเรียนก็ อาจจะคัดลอกนะฮะ มานะครับ คัดลอกมา แล้วก็นำไปวางไว้ใน Microsoft Word นะฮะ อ่านะครับคลิกขวา แล้วก็วางนะฮะ เลือกวางเผื่อมีรูปภาพนะครับ นะครับเพราะว่ามันจะมีรูปภาพมาด้วย ให้นักเรียนลองตกแต่งนะครับตามที่ครูเคยสอนนักเรียนไปนะครับก็คือตกแต่งบทความ ให้มันดูสวยงามนะฮะ ใส่ฟอนต์นะครับให้มันสวยงาม หลังจากนั้นนะครับให้บันทึก อ่านะครับ บันทึก present simple นะฮะ เก็บไว้ในมา document แล้วนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ให้นักเรียนเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนทำการล็อกอินนะฮะ ลงชื่อเข้าใช้ใน username ของนักเรียนนะครับ ในที่นี้ของครูครูใช้ test at sign ขอขัน ac th นะฮะนะครับ แล้วก็ให้ไปที่ Google Classroom นะฮะขออภัยนะฮะ ให้ไปที่ Google Drive นะครับ ให้ไปที่ Google Drive ก่อน แล้วก็ให้นักเรียนทำการอัปโหลดนะครับ อัปโหลดไฟล์นะครับของนักเรียนมาเก็บไว้ใน Google Drive นะฮะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักเรียนไปที่ Google Classroom ของนักเรียนเปิดแท็บขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ถ้านักเรียนขอไปนะฮะรอแป๊บหนึ่งนะฮะ ถ้าไม่มีแอปพลิเคชัน ถ้าไม่มีแอปพลิเคชัน Google Classroom เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนไปพิมพ์ Google Classroom แล้วก็คลิกเข้าไปนะฮะตัว Google ก็จะ direct ให้นักเรียนไปยังห้องเรียนนะฮะ สมมุติว่า เอ่อเผอิญว่านะฮะครูไม่ได้ทำตัว ไม่ได้กำหนดงานไว้ภาระงานไว้ในวิชาภาษาอังกฤษนะครับจริงๆเมื่อกี้มันเป็นรายงานวิชาภาษาอังกฤษ แต่ว่าครูยังไม่ได้ กำหนดงานไว้ดังนั้น เราจะส่งไม่ได้พอดีครูสั่งงานวิชาคอมพิวเตอร์ม หนึ่ง ไว้นะครับ ดังนั้น ครูขอขอทำเป็นตัวอย่างนะครับให้นักเรียนได้ดู พอ ทำปกเอกสารตรงนี้นะฮะ ให้นักเรียน มีภาระงานนะครับนักเรียนเปิด เปิดขึ้นมานะครับตามที่งานสมมุติว่าครูสั่งงานไว้ก็จะมีงานปรากฏขึ้นมา แล้วก็ให้นักเรียนคลิกที่เครื่องหมายเพิ่มตรงนี้นะครับ ถ้ามีงานนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่า มีงานแต่ว่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับให้นักเรียนส่งวิดีโอจาก YouTube มาให้ครูหนึ่งคลิปเนี่ย นะครับแต่ว่านี่คือเป็นตัวอย่าง ถ้าเป็นงานก็คือให้นักเรียนสรุปเกี่ยวกับเรื่องของ Present Simple มาเมื่อกี้นะครับแล้วก็พอมาเห็นนักเรียนก็จะมี มีงานที่ ครูมอบหมายให้ให้เรียนมาคลิกที่เพิ่มนะครับ เพิ่มตัวนี้นะครับเพิ่ม ไฟล์นะครับเพิ่มไฟล์ จาก Google Drive ก็ได้นะครับ นะครับจาก Google Drive ก็จะมี นักเรียนก็จะเห็นไฟล์ที่เป็นไฟล์งานของเราอะนะฮะที่เราสรุปไว้เมื่อกี้ เสร็จแล้วเราก็เพิ่มลงไปเลยครับ อ่าก็จะมีงานที่นักเรียนทำส่งครูนะครับ เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนคลิกที่ส่ง ให้นักเรียนทำการส่ง นะครับ ทำการส่ง เท่านี้งานของนักเรียนก็จะ ไป อยู่ใน Drive ของคุณครูนะครับคุณครูก็จะเปิดอ่านแล้วก็จะให้คะแนนของนักเรียนนะครับให้นักเรียนกลับมา ส่งเมลกลับมานะครับ ดังนั้นลองดูนะครับว่า เวลาที่คุณครูสั่งงานสั่งรายงานนะครับให้นักเรียนทำงาน อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งเดี๋ยวจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เป็นแบบที่สองนะครับเราจะมาทำยังไงกัน อันนี้เป็นคลิปแบบที่หนึ่งที่เราทำ จาก Microsoft Word นะครับแล้วก็อัพขึ้น Google Drive นะฮะ ไว้แค่นี้ผิดพลาดประการใดครูใจขอไว้ขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับ สวัสดีครับ